ถ่ายรูปตรงนี้ดีกว่าสวยเนี่ย
bye bye เขา bye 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 เขาหน่อยลูก เขา bye bye ให้กล้องมา
เนี่ยโน้ตกินเปล่า
ข้าว นี่ไงมีข้าวแล้วลูกไป
ไม่เอา
จะกินเปล่าหิว
คืออะไรอ่ะลองไปอ่านดูดิ
หิวเปล่าเนี่ยมีเนี่ยของกินมี
อิ่มแล้ว กินมาแล้วกี้ก็อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วก็ไม่ต้องถ้าหิวก็กิน
ซัดขนมไปตั้งเยอะ
เดี๋ยวโอเวอร์ลุก
บะหมี่ราเมงอะไรเงี้ยไหม
อ่าอ่าเอาไปเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินไปแล้วออกมาหิวกินลูกไปไปเที่ยวก่อนเมื่อกี้ลองท้องไปแล้วเดี๋ยวไปเดินเที่ยวออกมากินเนี่ยเราเห็นแล้วอันนี้เห็นแล้วร้านอาหารเห็นแล้ว
อ่ะจะเข้าอีกป่ะเนี่ย ทอยเลทอ่ะจะไปเล่นอะไรอ่ะ
เลนบู
อ่ะไปไปเดินไป
โอ้ยอีกแล้วห้องน้ำเนี่ย
พูดกับเฮียโน้ตเดินไปตรงนู้นก่อน
เมื่อกี้ถ้าเดินมาตรงนี้ก่อนเสร็จแล้วใช่ป่ะพอดีไปเข้าตรงนู้นไง
บะหมี่อันนี้กินแล้วยังถูกกว่านะไก่ไก่น่องหนึ่งมันอ๋อนี่เลยอันนี้มันร้อยหยวนนี่
ร้อยอยู่ให้ห้าร้อยอ่ะ
เออใช่ตอนนั้นที่ที่เราไปซื้อก็ประมาณห้าร้อยเอ้ยร้อยหยวนร้อยหยวนห้าร้อยบาทอ่ะอันนี้มันเป็นเมืองจุลศิษย์มั้งไม่มีอะไรใช่ป่ะ
เออ เขาเขียนอะไร raptor อะไรเนี่ยเขียนว่าอะไรเป็นหนังเปล่าเป็นหนังหรือเปล่า
อะไรแบบว่าเหมือนเป็นโชว์อะไร
อ๋อเหมือนโชว์เหมือนที่กี่เราไปดูตรงนั้นน่ะจะเข้าไปดูไหมเข้าไปดูก็เข้าถามเขาดูถ้าสงสัยก็ถามเขาดูว่ามันคืออะไรไป
ของเล่นอะไรพี่ปูเป้แนะนำว่าไม่ควรพลาดค่ะ
เข้าไปหรือจะรอข้างนอก
ลองนอกให้มันเป็นกันสองคน
เอ้ยเดี๋ยวป้ากับม้ารอข้างนอกนะ
คนเยอะป่ะเนี่ยอ่ะโอเค
เข้าป่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่เข้าเอาไป
ไปเล่นกับน้องเขา
อืม
นู่นไปนั่งตรงรถป่ะ อืมป้าอันนั้นน่าให้คิวไปเล่นนั้นน่ะ <chuckles>
อะไร อะไร
อันนั้นน่ะมันเหมือนอะไรนะแกรนด์แคนยองอ่ะ อันนั้นน่ะที่เราไปเล่นที่เซี่ยงไฮ้อ่ะสนุกอันนั้นไอ้โน้ตไม่เล่นหรอกมันเปียกน้ำนู่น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 ไม่แน่ใจว่าเปียกหรือเปล่า
ตรงนี้เหรอ
มันแล้วแต่มุมด้วยอยู่มุมไหนเปียก แต่อันนี้ไม่หวาดเสียวเดี๋ยวไปเล่นกับมันก็ได้ เราไปดูตรงนู้นก่อนนั่งรอ
โอ้ยอีกนานกว่ามันจะออกมาเนี่ย
แดดร้อนเนี่ยเก้าอี้
ตรงนู้นมีที่นั่งตรงฝั่งตรงข้ามเลยไป
你把那钱送去买去。我我帮你。
นี่ร้านอาหาร <chuckles>
บางทีถ้าเดินมาตรงนี้จะเสร็จ
ถ้าถ้าถ้ากินอ่ะต้องเป็นอันนู้นจะดีกว่าบะหมี่แต่ว่าไอคิวบอกอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วก็ดีแล้วล่ะ
เดี๋ยวไว้กินตอนเย็นอ่ะ ข้างนอกในนี้มันเป็นอาหารที่ไม่ราคามันก็ไม่ได้นี่หรอกแต่ว่าเราไม่ชอบไงมันไม่ค่อยถูกใจ ป๊าก็นั่งรอดิเดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงโน้น
ไปเดินไปเถอะก็เดินไปกูนั่งเลยกูมากูก็อยากดูนู่นดูนี่กู
เนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย <chuckles> อ๋อเมื่อกี้ที่คิวเล่นมันเป็นอันนี้มั้งใช่ป่ะ
เออแต่จะเป็นอันนี้แหละใช่แล้ว ตรงเนี้ย เออตรงนี้ลมเย็น แต่เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งนะ
ตอนนี้จะบ่นร้อนแล้วใช่ไหม
อากาศมันเย็นถ้าอากาศไม่เย็นวันนี้เสร็จเลย ดีวันนี้ว่าอากาศมันเย็นมันก็เลยไม่เท่าไหร่ ถ้าอากาศไม่เย็นวันนี้เสร็จ
ไกด์บอกว่าเมื่อวานลมแรงๆอ่ะถ้ามาเล่นที่เนี่ยดีเพราะว่าไม่เหนื่อย แต่วันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่
ของเสื้อหนาวไหม เสื้อหนาววางดีๆตกแตกนะเนี่ย